ถ้าผู้ปกครองทุกคนนะคะพ่อแม่ทุกคนทำตามนี้ก็จะทำให้เหตุที่สมบูรณ์แล้วในฐานะที่เราเกิดมาเป็นพ่อแม่ของเขานะคะข้อแรกคือ ห้ามเขาเสียจากบาปเวลาที่เห็นลูกเรากำลังทำไม่ดีนะคะกายวาจาใจไปเบียดเบียนคนอื่นเราห้ามเขาบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะเราเกิดมาเป็นมนุษย์เราอยู่ร่วมกับคนในสังคมเราต้องมีความโอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อมีความเมตตาก็คือห้ามลูกเสียจากบาปเวลาเห็นลูกทำอะไรไม่ดีฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามโกหกอะไรต่างๆพวกนี้ค่ะศีลห้าทั้งหมดนะคะคือห้าม ไม่ให้เขาทำนะคะอีกอันนึงก็คือให้ตั้งอยู่ในความดีก็คืออะไรที่ดีๆนะคะส่งเสริมให้เขาทำดีในสิ่งนั้นๆไม่ให้เขาแบบไปเบียดเบียนคนอื่นนะคะไปเขาไปอยู่กับ เพื่อนร่วมโลกนะคะไปอยู่กับเพื่อนที่โรงเรียนหรือไปอยู่กับผู้ปกครองพ่อแม่ ถ้าเขาสามารถหยิบจับช่วยเหลืองานบ้านงานเรือนของเราได้ในบางอย่างหรืออย่างแม่อาร์ตเนี่ยสอนลูกนะคะเวลาเมื่อก่อนเนี่ยไปซื้อของอะไรด้วยกันอย่างเงี้ย เขาก็จะสามารถช่วยหิ้วของช่วยอะไรพวกนี้ไปกับเราได้อย่างเงี้ยค่ะเล็กๆน้อยๆเขาสามารถช่วยเหลือได้หรือว่า เห็นเพื่อนนะคะอยู่ที่โรงเรียนหรืออะไร มีความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจอะไรเขาก็สามารถเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ดินสอปากกาหรืออะไรต่างๆพวกนี้จริงๆการทำกุศลมันทำได้ทุกมิติอะค่ะถ้าเราสอนลูกเราเขาก็จะเป็นคนดีได้ในทุกสังคมนะคะ หน้าที่ที่3นะคะก็คือให้ศึกษาศิลปวิชาเราพยายามเลือกโรงเรียนที่เหมาะสมที่ดีตามเหตุปัจจัยที่เรามีแม่อาร์ตย้ำอย่างหนึ่งว่าคือตามเหตุปัจจัยที่เรามีนะคะไม่จำเป็นจะต้องว่าไปเบียดเบียนตนเองโดยหาโรงเรียนที่ดีที่สุดตามเพื่อนหรือคนอื่นบอกว่ามันดีอ่ะ แต่เราเองผู้ปกครองเองต้องเดือดเนื้อร้อนใจกับการจะต้องเบียดเบียนตัวเองไปหาทรัพย์สินเงินทองมาเพื่อตรงเนี้ยเพราะจริงๆแม่อาร์ตมองว่าการได้ดีของคนน่ะ จริงๆอ่ะทั้งในอดีตในปัจจุบันและในอนาคตมันเกิดจากการที่เราสร้างกุศล ด้วยซ้ำถ้าเราสร้างกุศลมูลนะคะมีกุศลธรรมต่อเนื่องเป็นกุศลมูลที่ดีเนี่ยไม่ว่าเราจะไปอยู่ที่ไหนไปอยู่โรงเรียนอะไรก็แล้วแต่หรือไปอยู่ในสังคมอะไรก็แล้วแต่เราก็จะสามารถทำให้เรา ไปอยู่ในจุดที่ดีถึงสังคมไม่ดีก็ตามแต่ถ้าข้างในเราสมบูรณ์เราเต็มมาค่ะไปอยู่ที่ไหนก็ตามก็ไม่สามารถทำร้าย ข้างในเราได้นะคะก็คือถ้าพูดภาษาพระสูตรคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือว่ากายไม่ออกจิตออกกายไม่ออกก็คือว่าเราอยู่ในสังคมที่ไม่ดีแหละแต่จิตเราอ่ะไม่ได้ไปมั่วสุมในความคิดที่เป็นอกุศลแบบนั้นเหมือนเขาอย่างเงี้ย คือทั้งหมดทั้งมวลอ่ะแม่อาร์ตมองว่ามันอยู่ที่ข้างในเราเองนะคะไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนก็ตามนะคะ อันนี้ก็คือให้โรงเรียนให้การศึกษาที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะมีสติ กำลังของเราทำได้นะคะข้อที่4นะคะเป็นข้อของเลือกคู่ครองที่เหมาะสมให้เมื่ออยู่ในวัยที่เหมาะสมกับลูกของเราแล้วนะคะเราก็เลือกคู่ครองให้เขาตามความเหมาะสมคือแน่นอนแหละค่ะตอนนี้แม่อาร์ตเชื่อว่าตถาคตที่ท่านบัญญัติข้อนี้ขึ้นมาท่านอาจจะมองว่า ตัวผู้ปกครองเองเนี่ยเป็นคนที่ผ่านโลกมาก่อนมามากนะคะเพราะฉะนั้นการเห็นคนดีคนเลวอะไรต่างๆเนี่ยก็จะสามารถเห็นได้มากกว่าลูกซึ่งเพิ่งเกิดมาอยู่แล้วนะคะการให้คำแนะนำเขาในจุดที่ดีที่งามมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นส่วนว่าลูกเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่ออะไรตรงนั้นก็ตามบางครั้งเราก็อาจปล่อยไปตามกรรมถ้าเขาไปเจอคู่ครองที่ไม่ดีแต่ว่าเราก็ให้คำแนะนำ กับเขาไปนะคะเพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆเขาเกี่ยวข้องกรรมกับผู้ใดยังไงมาบ้างนะคะข้อสุดท้ายนะคะหน้าที่ของบิดามารดาที่ทำกับลูกก็คือมอบมรดกให้ลูกนะคะใครมีลูกคนเดียวอันนี้แม่อาร์ตไม่ห่วงแต่ถ้ามีลูกหลายๆคนอันนี้ความยุติธรรมก็มีความจำเป็นนะคะสำหรับที่จะทำให้ลูกของเราเนี่ยไม่รู้สึกว่าเขาขาดความอบอุ่นนะ หรือเราเวลาตอนเด็กๆเราเลี้ยงลูกของเราเนี่ยเวลาเราให้อะไรกับลูก ถ้ามีลูกหลายคนเราอาจจะต้อง balance ให้ดีให้เหมาะสมกับลูกแต่ละคนบางทีเราอาจจะคิดว่าเขาเองไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้คิดอะไรแต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่นะคะเด็กๆค่อนข้าง sensitive กับเรื่องพวกนี้แล้วก็ balance ให้ดีๆนะคะนึกถึงใจลูกเราทุกคนนะคะถึงแม้บางคนอาจจะมีข้อเด่นที่มากเราไม่จำเป็นต้องดูแลแต่ในบางครั้งเนี่ย ถ้าการดูแลที่เหมาะสมที่เท่ากันเนี่ยก็จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะคะพระสูตรของพระพุทธเจ้านะคะอนุเคราะห์บุตรนะคะมี5ประการนะคะ